สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับวันที่สองพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้เราเราพามาดู รถอีแตน ของ โรงงานพิษณุโลกนะครับด่านสว่างการเกษตรนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับโทรมาเอ่อไม่ใช่โทรนะครับเห็น คอมเมนต์นะครับมาถามว่ามีเบอร์โทรไหมนี่นะครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ศูนย์ห้าห้านะครับถ้าใครมองไม่ชัด ศูนย์ห้าห้า สองห้าแปด สี่ศูนย์ศูนย์นะครับ เบอร์ดั้งเดิมนะครับเบอร์ดั้งเดิม คันนี้นะครับใช้เครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบแรงพัดนะครับ นี่นะครับคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัดนะครับ แรงนะครับรุ่นนี้ สำหรับคันนี้นะครับพิเศษนะครับพิเศษใส่ไข่ คันนี้เป็น ผู้เล่หัวหมูเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็ผู้เล่หน้าเครื่อง สี่นิ้วครึ่งนะครับ เล่หน้าเครื่องจะอยู่ข้างในนี้นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าแสงมันน้อยนะครับ อันนี้ระบบ เกียร์นะครับ เกียร์หลัก ห้าเกียร์นะครับเกียร์ slow เกียร์ slow นี่มี low กับ high นะครับ เกียร์ slow ในตัวนะครับลูกเบ้อเร่อเลยนะครับรถคันนี้ นี่ระบบไฟ สมบูรณ์นะครับคันนี้ดิสเบรกหน้านะครับ ดัมเบรกหลังนะครับ เฟืองท้ายกับห้องเกียร์รุ่นนี้นะครับคันนี้นะครับเป็นของนิสสันนะครับ เราดูเกียร์ฝั่งนู้นกันนะครับฝั่งนี้มองไม่เห็น เกียร์ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับรุ่นนี้ อันนี้นะครับเกียร์นะครับ ห้าเกียร์หลักนะครับ
นอนเข้าไปใน
เกียร์นิสสันนะครับ slow high slow ในตัวนะครับรุ่นนี้ไม่มีเกียร์ฝากนะครับ บางรุ่นจะมีเกียร์ฝาก แบบสองชั้นนะครับ เฟืองท้ายก็ของนิสสันนะครับ คันนี้นะครับใช้ยาง หกห้าศูนย์นะครับ ขอบสิบสี่ ยางหน้าก็เหมือนกันนะครับ หน้าเป็นของ เป็นของอะไรเนี่ย บิสโตนนะครับ ขอบสิบสี่เหมือนกันนะครับ นี่ใช้งานมาเยอะ ผุนะครับ ผุแล้ว เปิดประทุน นี่เป็นห้าเกียร์นะครับ เกียร์หลักอยู่นี่ห้าเกียร์ แล้วก็อันนี้เกียร์สโลไฮนะครับ นี่ช่องเก็บของด้วย เดี๋ยวเราไปดูดิสเบรกนะครับ นี่นะครับดิสเบรกหน้า อยู่ดีมากเลยนะครับดิสเบรกคันนี้ ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง สมบูรณ์ที่สุดรถคันนี้ ที่สำคัญนี่นะครับที่สำคัญ ปั๊บ เดี๋ยวเราไปดูหน้าหลังกันนะครับ รถเสียหนุ่ยนะครับรถเสียหนุ่ย นี่เจ้าของรถครับเจ้าของรถ เสียหนุ่ยครับ นี่ชัดเจนเลยข้างหลัง นี่ไปฉีดยามานะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็โทรไปได้นะครับ สำหรับ โรงงานด่านสว่างการเกษตรนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับรุ่นนี้ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ รถอีแตนแต่ละหมู่บ้านเขา ใช้ไม่เหมือน กันเราก็เลยมาถ่ายให้กันดูนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ